โอ้
เฮ้ยเขาใส่ปาร์ตี้มาให้ด้วย ตัวใหม่อะ ตัวใหม่อยู่กลางแมป
เออบ้านใหญ่แล้ว
เดี๋ยวตู้หลาย กำลังวิ่งไปซอย ทำไมเหมือนเขาอยู่แถวนี้เลยวะ ตามแบงค์มาพี่
เลย อ๋อไม่ปล่อย ไม่ปล่อยตัวปลอมเลยอะ เอาแล้ว
มืดแล้ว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 
ทำไมพี่ถึงไม่มืดวะ
พี่เอกกลับไปที่เดิมทันปะวะไม่ทัน อุ้ยตีไม่โดน
แบงค์มืดป่ะแบงค์อ่ะ
เออ ยังยังพี่มันเป็นแค่สัญสัญญาณเตือนว่ามันจะเข้าโหมดนี้แล้วนะ
อ๋อ
หมดมืดแล้วมืดแล้ว
จะจะไปไหน
วางไปสองคนวางไปสองคน เฮ้ย ตามใครอยู่วะนะ คนนึงแอบอยู่เขาอยู่ขวาบนหาพี่เอก
เจอพี่ขวาบน
ขวาไอ้แมททิปขวากลางพับแล้ว safe zone ขวากลางพับแล้วเขายังไม่ได้คืบ
ลองไม้ไม่ช่วยได้เยอะครับโหมดเนี้ย
ตามเครื่องพี่เอกอยู่ น่าใส่ยกไม้มาจัง ไปปัดเนินกลางแบบ
What the fuck มี perk สไลด์ไม้อ่ะ
สไลด์ไม้แตกเหรอ
ยังไม่ได้แล้วบล็อกหน่อย
ขวาบนซ้าย
ไม่ทันแล้วจีบไปเลย ล้มสอง เอเดอะเบส
ขวาบนไม่ใช่
เบสเมนต์ ไม่ใช่ไม่ใช่
ขวากลางไม่ใช่ ขวาล่างไม่มี ล่างกลางพังไปแล้วน่าจะเหลือโซนซ้าย
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
อ้าว
<coughs> ล้มแล้วเดวิด
ให้เดวิดคิงอยู่
กลับไปอ่ะ
เสร็จ
มีแทงอยู่ ไปแล้วนะออกไปหาแล้วนะ แทงหมดแทงหมดตัวเทพอยู่นี่เลยอ่ะ ผมแม่งหมดพอดีเป๊ะเลยจ้ะ
What the fuck?
ไหนวะ ข้างใน
ในบ้านแบงค์ไป
เอาทางนี้โอเค แบงค์ไม่เข้านะมาเข้าบ้านแล้วจะพับไม้ฝั่ง
อ่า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 ไม่ต้องพับนะวิ่งไปเลยวิ่งเลยไป
โอเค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 
ประตูอยู่ไหน
ขวาขวาบนแล้วก็ซ้ายเท่าที่เห็นแต่ว่าขวาบนยังยังไม่มีหน้าเปิดยังไม่น่าเปิด วิ่งออกมาไกลๆก่อน พี่เอกตายแล้วด้วยว่ะ
งั้นพี่ไปซ้าย
พี่มิ้งอยู่บ้านฟ้าปะฮะถอนได้นะ
ซ้ายไหนอะซ้ายบนเหรอ
ไม่เห็นแล้วพี่เอก เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ประตูอะ
เฮ้ยไล่แบงค์บ้านใหญ่ไล่แบงค์บ้านใหญ่นะไล่แบงค์บ้านใหญ่
ไอ้เหี้ยประตูยังมองไม่เห็นเลยเย็ดแม่
มองไม่เห็นว่ะ
ซ้ายกลางนี่หว่า
ลมซ้ายบน
มีคนพังโทเทมป่ะ
ยัง พี่มิ้งเดินไปบ้านฟ้าแล้ว ระวังเขาวาร์ปตู้ไปอย่างเดียวพี่มิ้ง
ใช่ครับมันมืดมองไม่เห็นเลย มันควรปรับอะ
แขวน
เอาจริงๆแล้วมันควรปรับมากครับ
อยู่เข้าไปในบ้านใหญ่ เปิด gate warp ไว้หน้าแบงค์ warp กลับมาหน้าแบงค์ สวย ประตูซ้ายเปิดยังพี่
เปิดแล้ว
โอเคต้องออกนู่นอ่ะขวาไม่ได้เปิด
มาเลยมาเลย
เอ้าเดวิดขึ้นวิ่งขึ้นซ้ายบนไปทำพื้ <laughs> โดนตันด้วย
แล้วมึงไปไหนต่อเพื่อน
เอ้าเดวิดมาที่
เดนเบสอ่ะ
เออทัน
<laughs> มืดจนมองอะไรแทบไม่เห็นเลย